ทุกสิ่งพระองค์ทรงตรัสล้วนเป็นสัจธรรม ให้ละเว้นบาปกรรมหันมาทำความดี ถือศีลสมาทานเป็นมงคล แห่งชีวิต ข้ามพ้นห้วงอเวจีตามวิธีองค์ศาสดา องค์พระพุทธเป็นผู้นำ องค์พระธรรมเป็นแผนที่ มีพระสงฆ์ช่วยชี้ นำทางพาไป ข้ามนาวาสงสาร ผ่านพยันตราย โช